สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโบลิ่งนะคะในรายการ TK Teen รายการที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของคนวัยทีนค่ะ ก็พบกันเป็นประจำนะคะทุกเช้าวันเสาร์สดใส สิบโมงเช้าแบบนี้ค่ะ วันนี้ค่ะรายการของเราก็ยังคงมีเรื่องราวที่มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคย แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent พบกับนักเขียนนักวาดการ์ตูนอารมณ์ดี เจ้าของผลงานห้องเล็กๆของเครื่องเขียน เดอะดวงวีระชัยดวงพลา แล้วไปเลาะรั้ววัดปทุมวนาราม ฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม เรียนภาษา และกิจกรรมสำหรับเยาวชนในช่วง Teen Style ส่วนในช่วง TK Teen พบกับเรื่องราวดีๆของการเป็นนักเขียนมืออาชีพ กับโครงการ iBook สองพันแปด TK Young Writer Academy ที่ TK Park
หนังสือแต่ละเล่มนะคะล้วนแล้วแต่ต้องผ่านการสร้างสรรค์และการเติมแต่งจินตนาการของผู้เขียน ให้ตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของนักอ่านค่ะ ยิ่งนักเขียนบางท่านเนี่ยต้องวาดภาพประกอบกับเรื่องราวของตัวเองด้วยแล้วโอ้โหยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยค่ะ และในวันนี้นะพี่น้ำนุ่นจะพาพวกเราไปทำความรู้จักกับนักเขียนหลากไอเดียขวัญใจนักอ่านหลายๆท่านค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับพวกเขาพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
Teen Talent
ขอบคุณน้องโบลิ่งด้วยนะคะ มาอยู่กับน้ำนุ่นในช่วง Teen Talent และก็ที่นี่ด้วย TK Park ค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะมาสัมภาษณ์ค่ะนักเขียนคนเก่ง เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วย แล้วก็ตอนนี้กำลังมีผลงานเขียนเรื่องนี้เลยค่ะ Classroom ห้องเล็กๆ ของเครื่องเขียน นั่งอยู่ข้างๆนุ่นแล้วนะคะ กับเดอะดวงวิรชัยดวงพลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอถามชื่อที่มาก่อนทำไมถึงเรียกตัวเองว่าเดอะดวงคะ
จริงๆไม่ได้ตั้งใจใช้ชื่อเนี้ยแต่ว่ามีคนเคยมาตั้งให้ตอนผมเขียนการ์ตูนเล่นๆอ่ะแล้วผมก็เลยใช้ชื่อนี้มาตลอดดวงเป็นนามสกุล
ค่ะ อ๋อ อ๋อใช้ชื่อนี้เป็นชื่อนามแฝงเลยเก๋มากๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วต้องขอบอกเลยนะว่าหนังสือสำหรับหนังสือเรื่อง Classroom เนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากถึงขนาดมีน้องๆนะคะเคยเขียนคำถามเข้ามาในช่วง
ครับ
Book at Heart ของเราด้วย
ใช่
เล่มแรกคือเรื่องอะไรคะ
ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตอยู่ไหนเอ่ยอ่ะตรงนี้เลยใช่ไหมคะทำไมถึงเป็นช็อกโกแลต
นี่ครับ ไอ้เล่มเนี้ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสั้นหักมุมตลกร้ายอะไรเงี้ย
อืม
ทางบกเลยตั้งตั้งซีรีส์นี้ให้ว่าช็อกโกแลตหลอกคนดูฮะว่าว่าเรื่องนี้มันจะหวานหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ใช่เขา
อืม อ๋อ
เคยก็เลยเอามาเล่นคำเป็นว่า S H O C K ครับ
อ๋อ ช็อกโกแลตคือเล่นคำเอาเขียนเองทุกอย่างเลยปะคะ
ครับผม ทุกอย่างครับ
คือพล็อตเรื่องวางเอง
ครับ
การ์ตูนวาดเอง
ครับ
เย็บเล่มเองด้วยปะคะเนี่ย
<laughs> ไม่ครับลงพิมพ์
อ๋อเหลืออย่างเดียวเอาลงพิมพ์นะคะอ่ะและเล่มที่สองหลังจากช็อกโกแลตแล้วคือ
<laughs> ครับ I am ครับ
I am ฉันคือใครใครคือฉัน
ครับผม เรื่องแรกมันจะเอาแบบเอามันอย่างเดียวแต่เรื่องนี้มันจะเพิ่มความคิดพวกปรัชญาความรักเรื่องเศร้าเรื่องตลกอะไรเข้ามา
ค่ะ อ๋อ ค่ะคือจะได้สาระกลับไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ได้หลายรสชาติ
เน่จริงหรือเปล่าเนี่ยขอชิมอ๋อไม่ใช่
<laughs>
ต้องอ่านใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้คือเล่มที่สองนะคะของเดอะดวงแล้วก็มาจนถึงเล่มที่สามกับ Classroom ห้องเล็กๆของเครื่องเขียน
ครับ
มีแนวคิดมาจากไหนเอ่ย
มันมาจากเรื่องใกล้ๆตัวก็คือเรื่องคือเด็กๆทุกคนเนี่ยเขายังไงเขาต้องแบบจับยางลบดินสอไม้บรรทัดมาอะไรนะผมก็เลยตัวผมเองก็จับก็เลยเอาเรื่องนี้มาเขียน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็เลยเป็นที่มาว่าอยากจะให้เด็กๆหรือว่าคนที่ได้มาอ่านเนี่ยเห็นคุณค่าของสิ่งที่ใกล้ตัวใช่ไหมคะแล้วเรื่องราวเป็นยังไงเอ่ย
ใช่ครับ เรื่องราวก็จะ เกี่ยวกับลักษณะเด่นเฉพาะตัวของแต่แต่ละตัวอะไรดินสอเอาไว้เขียนอะไรเงี้ยอย่างยางลบ
ค่ะ
ยางลบเงี้ยมันเวลาลบไปตัวมันก็จะหมดเราก็จะสอนให้รู้จักประหยัดอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าถ้าลบมากๆตัวก็จะหายไปเลยนะอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะใช้เวลาเขียนนานไหมสำหรับเรื่องนี้
ก็เดือนเดียวครับ
เดือนเดียว
ครับผม
ก็มีเล่มที่สี่ออกมาแล้วด้วย
ครับ
สำหรับเล่มนี้เลยนี่ชื่อเรื่องว่า
เด็กชายตุ๊กตา
เด็กชายตุ๊กตาเล่มนี้เนี่ยตีพิมพ์เป็นครั้งที่สองแล้วแสดงว่าต้องมีอะไรดีแน่ๆเลย
ครับ ครับผม โครงเรื่องมันคล้ายๆกับคลาสรูมก็คือสอนให้รักของใกล้ตัวนี่ก็เป็นตุ๊กตาตอนเด็กผมก็ชอบเล่นแรงๆมันก็พังอ่ะก็เลยเอามาเขียน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ต้องย้อนกลับไปถามตั้งแต่วันแรกที่ชอบงานเขียนตั้งแต่ตอนไหนเอ่ย
ชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะจำความได้ก็ประมาณสามขวบแล้ว
สามขวบวาดแล้วคือหยิบขึ้นมาเขียนเขียนวาดวาด
ครับผม ใช่เพราะว่าพ่อพ่อเป็นนักเขียนการ์ตูนอยู่แล้ว
โอเคจบค่ะ <laughs> คือคุณพ่อเป็นนักเขียนการ์ตูนอยู่แล้วก็คือเราก็จะได้วิชาจากคุณพ่อแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไหนๆเนี่ยเดอะดวงก็มานั่งอยู่กับเราในช่วง
ครับผม ใช่ครับ
Teen Talent แล้วก็อยู่ที่นี่แล้วด้วยนะ TK Park นะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าช่วยเขียนการ์ตูนที่เกี่ยวกับ TK Park เกี่ยวกับเด็กๆที่เข้ามาอ่านหนังสือให้เราได้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
คืออยากเห็นฝีมืออ่า TK ท้าลองนะคะ เรียบร้อยแล้วนี่แต่แนว <laughs> ออกมาแล้วสำหรับงานเขียน
ครับ
ในภายใต้คอนเซปต์ TK Teen TK Park นะคะมีเห็นมีการอ่านหนังสือ
ครับ ครับแล้วก็มีหัวใจลอยออกมา
ค่ะ ทำไมถึงเป็นหัวใจลอยออกมาเอ่ย
มันสื่อได้ตรงและง่ายที่สุดแล้วในเรื่องความรักครับผม
คือ ก็คือรักในการเรียนรู้รักที่จะอ่านถามหน่อยค่ะอยากรู้มากๆเลยว่าใช้เวลาในการฝึกฝนเนี่ยอยู่กี่ปีเราถึงจะกล้าออกมาเผชิญกับโลกกว้างหรือว่ากล้าที่จะยื่นต้นฉบับให้กับสำนักพิมพ์คะ
คือการยื่นต้นฉบับนี่มันเป็นเป็นเรื่องที่ยากอะถ้าเราไม่รู้จักที่อะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
แล้วเพิ่นว่า พ่อก็มีเพื่อนเป็นนักเขียนการ์ตูนอีก
อ๋อ
ผมก็เขียนไว้เล่นๆอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนพ่อเขามาเห็นเขาก็เลยแบบลองไปเสนอดูไหม
ค่ะ อ๋อ
ตอนแรกก็ได้ไปเสนอที่ตลาดตลกพ่อก็รับเข้าไปทำ
รับเข้ามาทำเลยใช่ไหมคะโอ้โหตอนนั้นอยู่มอะไรเอ่ย
ครับ ตอนนั้นอยู่ประมาณมสองครับ
มสองค่ะคุณผู้ชมค่ะมสองน้ำนุ่นยังกระโดดหนังยางอยู่เลยเดอะดวงของเราเนี่ยเดินไปไกลถึงขั้นส่งผลงานเขียนเนี่ยเข้าสู่สำนักพิมพ์แล้ว
ครับ
มามสองมาจนถึงตอนนี้ก็จะขึ้นปีสี่ละ
ครับ
หูประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วนะคะที่เราแบบว่าฝึกในการเขียนมาเรื่อยๆจนมีผลงานออกมาเรื่อยๆ
ครับ
ตอนนี้เลย TK Park ของเรามีกิจกรรมดีๆด้วยนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะเป็นนักเขียนนะตอนนี้เนี่ยเรากำลังเปิดโอกาสให้ทุกๆคนเนี่ยได้เขียนผลงานเข้ามาประกวดกันเดอะดวงขาในฐานะที่เป็นนักเขียนรุ่นพี่ฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยค่ะ
ฝึกฝนเยอะๆ แล้วก็พยายามอย่าไปเป็นเงาใครก็คือแบบว่าอย่าไปก๊อปงานคนอื่นเขามาเลยฮะ
อืม ค่ะ
พยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็เด่นชัดที่สุดแล้วเราจะเป็นที่หนึ่งในแนวทางของเรา
และนี่ก็เป็นนักเขียนคนเก่งของเราเป็นเยาวชนที่มีอายุน้อยมากๆ แล้วก็มีผลงานเขียนที่น่าจับตามองมากๆเลย วันนี้รายการของเราขอบคุณมากๆเลยที่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการของเราขอบคุณนะคะ
ครับผม
ช่วงต่อไปของรายการเราค่ะกับ Book Therapy รออยู่แล้วไปชมกันเลยค่ะ
อืม
คิดถึง
หืม
คิดถึง คิดถึงจังเลย
คิดถึงคิดถึงใครกันเหรอครับคนคนไข้เชิญนั่งก่อนนะครับ
ต้องคิดถึงคุณทวดนะคะ คุณทวดเพิ่งเสียไปเอง
อืม อุ้ย ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณหมอ
คือคุณหมอเสียใจด้วยนะครับ อุ้ยทำไมคุณคนไข้หน้าตาซีดเซียวอย่างนี้ล่ะครับ ไม่สบายหรือเปล่าครับ
ก็ใช่เลยค่ะ
อืม
เป็นโรคคิดถึงอะค่ะคุณหมอ มันหวงๆโล่งๆยังไงก็ไม่รู้อะค่ะคุณหมอ
อุ้ย อืม
คุณหมอช่วยหาอะไรมาเติมเต็มให้หนูหน่อยนะคะ นะคะคุณหมอนะ
อ๋ออ๋อได้ครับได้ครับแต่ว่าใจเย็นๆนะครับช้าๆได้พร้าเล่มงาม
นะ เอ๊ะประโยคนี้คุ้นๆอยู่นะคะคุณหมอ
อ่าถ้าคุณคุณใช่ไหมครับงั้นเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ อวดเก่งเป็นสมบัติของคนขลาดอวดฉลาดเป็นสมบัติของคนโง่
อวดก็เป็นสมบัติของคนจน นี่เลยค่ะ คุณทวดอะชอบพูดอยู่บ่อยๆ <laughs> แล้วคุณหมอจะพูดทำไมเนี่ย
โอ้โห
จะทำให้หนูรู้สึกคิดถึงคุณทวดมากขึ้นกว่าเดิมอีกอะค่ะคุณหมอ
คือ คือหมอว่าประโยคพวกนี้นะครับมันจะมีข้อคิดดีๆที่แฝงไว้ในคำสอนพวกนี้ของคนสมัยก่อนนะครับเอางี้ หมอจะแนะนำตัวแทนของคุณทวดให้พวกเราได้รู้จักกันนะครับนี่เดี๋ยวเขามาสดๆเลย
นี่ค่ะคุณหมอ
อ่านี่ครับทาดาม
คำสอนของคุณทวด
อ่า
โอ้ ในความทุกข์ใจหนักแน่นในความสุขสงบเสงี่ยม
อืม
นี่เลยค่ะคุณหมอเหมือนที่คำสอนของคุณทวดเลยค่ะ
อ่าใช่แล้วครับหนังสือเล่มนี้นะครับแต่งโดยดรชัยเศรษฐ์พรหมศรีครับซึ่งท่านได้รวบรวมเอาคำสอนของคุณทวดมากมายเพื่อมาบอกเล่าให้พวกเราได้รับรู้กันครับผมแต่หมอว่าชีวิตคนเรานะครับมีเกิดแล้วก็ต้องมีตายนะครับเราอย่ายึดมั่นถือมั่นเลยดีกว่านะครับ
สาธุ
สาธุครับอืม
เฮ้ยคุณหมอ
หืม
หนูขอยืมหนังสือเล่มนี้ไปอ่านก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ครับถ้าเกิดต้องการหาคนปลอบใจเนี่ยอย่าลืมนึกถึงหมอคนแรกนะครับ
ค่ะคุณหมอ
ซึมซับคำสอนของคนโบราณตามคำสอนของคุณทวด หนังสือดีที่คุณหมอแนะนำอยากให้อ่านนะครับ